ปธานคือความเพียรสี่อย่าง หนึ่ง สังวรปธาน เพียรระวังไม่ให้บาปเกิดขึ้นในสันดาน สอง ปหานปธาน เพียรละบาปที่เกิดขึ้นแล้ว สาม ภาวนาปธาน เพียรให้กุศลเกิดขึ้นในสันดาน สี่ อนุรักขณาปธาน เพียรรักษากุศลที่เกิดขึ้นแล้วไม่ให้เสื่อม ความเพียรสี่อย่างนี้ เป็นความเพียรชอบ ควรประกอบให้มีในตน ตัวอย่างข้อสอบ ปธานสี่ ข้อสอบถามว่า ปธานสี่มีอะไรบ้าง คนเสพยาเสพติดเพียรพยายามจะเลิกให้ได้ ชื่อว่าตั้งอยู่ในปธานข้อไหน ตอบ มี หนึ่ง สังวรปธาน เพียรระวังไม่ให้บาปเกิดขึ้นในสันดาน สอง ปหานปธาน เพียรละบาปที่เกิดขึ้นแล้ว สาม ภาวนาปธาน เพียรให้กุศลเกิดขึ้นในสันดาน สี่ อนุรักขณาปธาน เพียรรักษากุศลที่เกิดขึ้นแล้วไม่ให้เสื่อม ตั้งอยู่ในปหานปธาน ตัวอย่างข้อสอบ ข้อสอบถามว่า ปธานสี่มีอะไรบ้าง เพียรระวังตนให้ห่างไกลจากสิ่งเสพติด จัดเข้าในปธานข้อไหน ตอบ มีหนึ่ง สังวรปธาน เพียรระวังไม่ให้บาปเกิดขึ้นในสันดาน สอง ปหานปธาน เพียรละบาปที่เกิดขึ้นแล้ว สาม ภาวนาปธาน เพียรให้กุศลเกิดขึ้นในสันดาน สี่ อนุรักขณาปธาน เพียรรักษากุศลที่เกิดขึ้นแล้วไม่ให้เสื่อม จัดเข้าในสังวรปธาน ข้อสอบถามว่า ปธานคือความเพียรสี่มีอะไรบ้าง งดเหล้าเข้าพรรษา อนุโลมเข้าในปธานข้อไหน ตอบ มี หนึ่ง สังวรปธาน เพียรระวังไม่ให้บาปเกิดขึ้นในสันดาน สอง ปหานปธาน เพียรละบาปที่เกิดขึ้นแล้ว สาม ภาวนาปธาน เพียรให้กุศลเกิดขึ้นในสันดาน สี่ อนุรักขณาปธาน เพียรรักษากุศลที่เกิดขึ้นแล้วไม่ให้เสื่อม อนุโลมเข้าในปหานปธาน